สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผม หวยลาวพัฒนาวันที่เก้า วันที่เก้าเดือนแปดปีหกเจ็ดนะครับ เอ่อสำหรับงวดที่แล้วนะครับผม งวดที่แล้วนี่ผมลงอยู่ที่ซ่องสำรองเนาะก็ เอ่อผมให้หนึ่งกับศูนย์ฟันหนึ่ง ไม่มา ฟันหนึ่งมาศูนย์เจาะ ไม่เข้าด้วยนะ สี่ศูนย์สองห้าสี่ สี่ศูนย์สองห้าสี่เข้าแค่เด่นศูนย์นะครับผมนะ ศูนย์สอง ไม่มีมีแต่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะ โอ้เสียดายเนาะเด่นมาเจาะไม่มาเนี่ย มาดูงวดของวันนี้กัน ต่อเลยครับผม หวยลาวพัฒนานะครับผมงวดนี้เจ็ดกับหก เจ็ดกับหกนะครับก็จะมีเจ็ดห้าครับผม เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสาม ส่วนหกนะครับก็จะมีหกห้า หกศูนย์แล้วก็หกสาม กันนะครับก็จะมี เจ็ดสี่ หกสี่ เจ็ดหนึ่งครับผมแล้วก็เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า ตัวฟันนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเจ็ดครับผม ฟันเจ็ดนะครับผมก็จะมีเจ็ดห้า เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามหก ศูนย์นะครับผม เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามหกศูนย์นะ อ่ะก็จบไปแล้วครับครับผมสำหรับ หวยลาวเลขสองตัวครับผม ครับผม อ่ะสองตัวจบไปแล้วเนาะต่อไปก็จะเป็นสามตัว สามตัวนะครับก็จะมีเจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าสี่ เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สี่ แล้วก็เจ็ดสามสี่เจ็ด อ่าแล้วก็เจ็ดสามสี่ก็เน้นที่เจ็ดเลยครับผมนะ ฟันเจ็ดก็เน้นที่เจ็ดเลยนะก็ขอให้มีขอให้เจ็ดมาครับผมนะขอให้มีเจ็ดมา ขอให้มานะวันนี้ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผมก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ